ถ่ายได้ป่ะ ก็วันนี้นะวันนี้ เรามาเล่นของแปลกแล้วเราไม่แปลกเท่าไหร่หรอกวันนี้นะอยู่ที่ที่ไหนวะ
หมวกเหล็ก
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ราชสีมาหรือโคราชเองเรียกง่ายๆแล้วก็ เอ่ออำเภออำเภอปากช่องถามแล้วเมื่อกี้มันเป็นขึ้นของปากช่องนะมันไม่ มันเป็นอำเภอปากช่องแล้วก็ตำบลตำบลพญาเย็นใช่ไหม ตำบลพญาเย็นนะอ่ามันเป็นตำบลพญาเย็น อยู่เข้ามาทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหมวกเหล็กเจ็ดสาวน้อยนะครับเข้ามาก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ก็วันนี้วันจันทร์นะ ถึงที่แล้วเดี๋ยวจะมาทำเจ้าบิ๊กทัมนี่ บิ๊กทัม แต่มาดูนะ แต่ว่าตัวแต่ว่าตัวรถมันเป็นเอ่อเป็นนิสสัน นิสสันคอนดอร์คอนดอร์สองใบตัดมันเป็นคัสซีอยู่อยู่แปดสิบเจ็ด เนี่ยคัสซีความกว้างเนี่ยอยู่แค่แปดสิบเจ็ด เอาไปเปลี่ยนหัวบิ๊กทัมมาใหม่แล้วเปลี่ยนหัวนี้มาใหม่นะ ก็ เครื่องเป็น เอฟ อี หก เครื่องเป็น เอฟ อี หก ตัวเล็กเทอร์โบแล้วก็เดี๋ยวไม่ใช่ถอดทิ้งมาเลยเดี๋ยวใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเดี๋ยวไปดูหัวกัน มา มาดูหัวที่จะใส่ เอาเลย เลยเลยมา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 เลยเลยมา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 เลย
พักเดียวล้มตุบ
มาเลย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 ตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเซ งง นี่นะ เดี๋ยวใส่มาครบชุด หัว เครื่องเกียร์อยู่นู้นไม่ต้องไปดูหรอกเกียร์มันเกียร์ไปเจ็ดเกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์เจ็ดเจ็ด speed ธรรมดานะ เครื่องเป็น อี สาม ซี ระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมยูโรห้ากล่องข้างเครื่องนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันนะ นี่มาแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่างบอยจัดให้นะฮะเดี๋ยวช่างบอยจัดให้ก็ วันนี้ วันแรกวันนี้วันแรกนะเข้ามาก็ทำคลิปให้ดูเลยนะฮะ ก็อยากทำงานไวงานเร็วงานเนียนนะก็เอ่อโทรมาได้ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ รับทำนอกพื้นที่แบบนี้อยู่แล้วนะฮะก็ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมจะต้อง ทำให้เสร็จจนได้แล้วคันนี้โปรเจกต์ทำเป็นสิบสองล้อนะ สิบสองล้อหน้าไม่ยื่น สิบสองล้อหน้าไม่ยื่น อันนี้นะที่จะทำใส่เจ้านิสสันอ่านิสสันบิ๊กทัมนะแต่เมื่อก่อนมันเป็นคอนดอร์สองใบปัดเขาเปลี่ยนหัวมาแล้ว นิสสันคอนดอร์เป็นไฟสี่ตาสี่เหลี่ยม เป็นสองใบปัดอ่าดูยูโรห้าคอนโซลดำอ่าดูก่อน เห็นไหม ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะเออ ก็ กี่นาทีละ
สองสาม
สามได้ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวจะเดลมิดให้เดี๋ยวเดลมิดให้นะครับก็ จะจัดการให้สวยออกมาสวยทุกคันก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลย นะ จุด the best ของผมเลยก็คือว่า
แดด
ไวแน่นอนแต่อันนี้ค่อยชั่วหน่อยดูดูมันมีโลงนี่เออมีโลงอยู่
ลงนั่นนี่ลงลง
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าโรงแล้วเข้าโรงตายแล้วลาตายเออใช่เออพี่อย่าไปพูดเรื่องนี้คนเราตายทุกคนนะฮะ
ยังไม่ถึงเวลา
นะ อยู่ให้เขารักจากไปให้เขาคิดถึงนะครับฝากเอ่อจำคำนี้ไว้ผมจำคำนี้มาตลอดอยู่ก็อยู่ให้เขารักแต่จากไปก็จากไปให้เขาคิดถึงนะก็มาเข้าเรื่องเล่าเลยนี่ เดี๋ยวชุดนี้จะเปลี่ยนเป็นจากนิสสันเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยทำสองคันหน้านะ อ้าว คานอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแต่เดี๋ยวมีเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการยังไงนะไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ ดูรถเก่าไว้นี่นี่ นี่ นี่นะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะก็เดี๋ยวจะใส่เป็นเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อย จบสวยแน่นอนนะครับจบสวยจบสวยจบสวยหรูสบู่นางนวลอีกเช่นเคยเดี๋ยวรอรับชมกันเลยวันนี้วันแรก อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ไม่เกินเจ็ดวัน เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าทำเป็นสองล้อด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จวันเจ็ดวันนี้ผมจะเสร็จไหมนะฮะหนึ่งอาทิตย์อ่ะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเดี๋ยวมารับชมกันนะฮะก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
อัพแอร์